เงี้ยนะครับเนี่ย PW So Q เนี่ยครับผม Power มาล็อกจ๊อกแจ๊กนะครับ สวัสดีครับ
อะไร
ได้ยินไหมอ่ะ ฮัลโหล
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
โอเคครับไปเรื่องผมเพิ่มเสียงแป๊บ ได้แล้วครับได้แล้วครับ มันต้องอัดอย่างนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียง มาเลยมาเลยมาเลย
โอเค
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับจริงๆ ผมแบบ1-1ไม่ค่อยจะเก่งไงผมไม่ค่อยได้เล่น1-1เลย
โอ้โห
อีหลีอีหลีครับอีหลีไม่ค่อยได้1-1เลย
แป๋ม
อันนี้คือเขาบอกว่าถ้าแบบพี่1-1ชนะนะครับทุกคนจะมาส่งให้พี่2 ล้านดาวนะครับ
โอ้โห
พี่ก็เลยบอกว่า
พูดเองอ่ะเปล่า
เหลือสัก20,000ดาวก็พอเดี๋ยว2 ล้านดาวพี่จะจับไม่ได้นะครับ <laughs> อุ้ยลืมเปลี่ยนไอวอลอู้ว่าจะใส่ไอวอลสีน้ำเงินมา เออ สร้างห้องใหม่ไหมครับ
เบาได้เบาเด้อ
ผมจะไปเปลี่ยนไอวอลไง
บักค่ะบักค่ะ
อุ้ยตั้งไอวอลเก่งไงเนี่ยตั้งไอวอลเก่งไงเนี่ย
บักค่ะบักค่ะ
ตั้งไอวอลเก่งไงเนี่ย
บักไอวอ บักไอวอฮัลโหล
อ๋อเอาเหรอปักไอวอลไหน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 ครับไหนครับ อันนี้คือแบบดีกีหัวแคนนะครับ
อย่าทำให้ขำดิ
ว้าว เฮ้ยผมดีใจนะผมเจอกับดีกีหัวแคนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เหรอ
อุ้ยพันยาหน่อยก็พันยาหน่อยก็ดีนะ
ไม่เจ็บนะ
ยังดันตลอดเลย ดันไม่พักเลยนะครับ
ขอโทษได้ปะล่ะ
เดี๋ยวก็โดนผมยิงตัวแล้วก็บอกว่าตายไม่พันยาแล้ว
เอ้ย
อุ้ยเธอเกินไปว่ะ
เอาเลือดไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมยิงนัดเดียวเข้าหัวอยู่แล้วครับเมาเลือดไหมอะไร <laughs> อุ้ยอุ้ย มันขึ้นจบยากเถอะวะ เฮ้ยทำไมตึงจังครับ เดี๋ยวดูสเต็ปดึงหัวผม
แล้วสั่นอะไรเฮ้ยอุ้ย
อ๋อได้อยู่ครับได้อยู่เว้ย คุณเลียวถือลูกซองด้วยนะ บ้าลาพกความมั่นใจมาเต็มร้อยครับ
อะไรนะ เล่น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 โอ๊ย
บอกแล้ว ว่าพกความมั่นใจมาเต็มร้อยนะถือลูกซองมาอย่างเงี้ย
เจ็บหนัก
โอเค แน่นอนครับ
ไม่มีเกาะไม่ได้ซื้อเกาะมาค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก็ลองเป็นสีเกาะแบบอัดตัวยาหมดอีกนี่ผมถอดเกาะมารอบนี้ผมถอดเกาะเหมือนกัน มา
เอ๊ะไป
ไม่ได้ไงไม่ได้ไงคือแบบมัน1-1กับผมถ้าแพ้ออกคลิปมันไม่ได้ไงผมก็เลยต้องเล่นอ่อนๆให้เดี๋ยวผมคือผมยอมแพ้ออก
อ๋อ
stream อะครับ
ใช่หรอ
ดีกว่าให้ผู้สาวสวยแพ้ออกคลิปนะครับ
โอเคโอเค
ไม่มีไอ้บอใช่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 ถ้าเป็นคลิปยิงกันนะ
มาเอางั้นอะ
ถ้าเป็นคลิปยิงกันอะมันจะใช่ครับผม ถ้าเป็นตอนยิง อุ้ยเขาหัวแต่ไม่ดาวได้ไงอะ
อุ้ย คลองพระไปอะค่ะ
เย็ดวัดดวงไหมเนี่ยครับวัดดวงไหมอย่าลืมสำนักวัดดวงนะครับ ตรงนี้รอบนี้ผมอุตส่าห์เจอแคน Power Ranger เนี่ยครับ
เขาก็เลยเจอพนะ
หัวดีกีหัวแคน Power Ranger มา1-1กับผมเอง
อุ้ยลนอะไรวะ
ฟับ
พันยาค่ะพันยา
ไม่พันนะครับไม่พันครับมาพันยงพันยาอะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตัวก็แตกไงนะคะว่าเออ
ไม่พันครับไม่พันครับ หยาบ อุ้ยติดหัวแต่ไม่ตายนะอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเลือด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 แป๊บนึง สาหัสเหมือนกันนะเนี่ย
พันหน่อยพันหน่อย
เอ้าเหลี่ยมเหรอ
อุ้ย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 ตายวงตายเป็นอย่างผมตายวง เหลี่ยมอะไรครับเหลี่ยมเอียงเหลี่ยมเอียง พันยาทันไหมเนี่ยวงบีบกว่าหรือเปล่า
เออตายละ
ตายวงเด้อตายวงเด้อเจ้าว่าตายวงเด้อ
ทำไมไม่แตกวะ เฮ้ยเฮ้ยไอเหลี่ยม
อ้าวยังอยู่
ไม่มีเลือด โหดูทุกคน
เอา ตายแล้วเหรอ เอา
ทุกคน
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ยืนถือปืนเฉยๆก็ชนะแล้วนะครับ สวัสดีน้องเฟิร์นสวัสดีครับน้องเฟิร์น
โอ้โหเอาไอวอลปิดอ่ะ โอ้ไอวอลปิดอ่ะ
คือยืนเฉยๆก็ชนะแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องลั่นกระสุนให้เสียแรงนะครับ
โอเคโอเค
อันเนี้ยค่อยๆว่าเลี่ยมมาผมว่าเกมนี้อาจจะจบสัก
ลืมฟัง
7-2 ว่ะ อาจจะแบบไม่มีเกมที่3นะจริงๆ รู้ไหมนะว่าผมใส่ตัวบอทมาเล่นน่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ก็จะได้รู้แล้วไง
ไอวอลอะไรใครมันนักหนาวเนี่ย
มันก็ใช้ได้อยู่นะลองมุมเฉยๆครับอ๋อคือยิงได้แล้วแอค ยิงได้แล้วแอคนะครับมาแอคเต้นด็อกด็อกด็อกอะไรไม่รู้ อ๋อรู้ละรู้ละรู้เหลี่ยมนะครับยิงได้แล้วแอคนี่นา
ไม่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 มันลั่นไปโดน
มันลั่นไปเดิม ลั่นไปเดิมเอาจริงแล้วนะ
ใช่
จริงเมื่อกี้มุมเมื่อกี้ต้องเข้าหัวนะ
โอ้โห บักไอวอลเก่งมาก
ไว้มาไงวอจริงไหมไม่ใช่ไปวิ่งตามไอ้วอหรอครับมาบักไอ้วออะไร วิ่งตามไอ้วอหรือเปล่าครับ
อุ้ยเข้าขวา
หัวไม่โดนหัวป่ะสั้น ยิงไม่โดนจะโดนหัวได้ไงครับ
โดน อุ้ย
มันยิงไม่โดนจะโดนหัวได้ยังไงวะ
โอ้โห
อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย คือถ้าผมจะเข้าแคน Power Ranger เนี่ยผมต้องเทสกี่หัวครับ คือแบบ
20ค่ะ
เผื่อมี FC ผมอยากเข้า ป้า FC ผมอยากเข้าเทส20หัวเลยเหรอ โอ้อย่าง
ไม่
นี้น่าจะไม่มีค่อยมีนะ อย่างนี้น่าจะมีแค่ผมคนเดียวนะที่ไปเทสแล้วไหวนะครับ20หัวเนี่ย คนอื่นไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะเรา
ทำไมต้อง ทำไมต้องขี้โม้ด้วย
เอ้า test 20หัวทุกคนก็แหกขี้หูฟังแล้วกันนะครับ test 20หัวนะครับ หัวแคนบอกมาว่า test 20 หัวนะครับเกินอะเกิน
ไม่หกหัวหก <laughs> หยอกเล่นนิดเดียวเองโห
ผมก็หยอกเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ FC ผมจริงจังนะ
แล้วนี่สิคะ
โอเคโอเคโอเค ผู้ชาย6หัวนะครับน้องๆ ผู้หญิงกี่หัวครับ
สาม
อ๋อผู้หญิง3
อุ้ย
ทำไมผู้ชายเยอะจังอ่ะผู้หญิง3แต่ผู้ชาย6เลยอ๋อ
ก็ห้าห้าหกหัวประมาณนี้แล้วไม่รู้แล้วแต่คน test อะ
อ๋อแล้วแต่คน test คือถ้า
ใช่นี่ไม่ได้ test
อย่างแปมมันดวงไปที่นี่กี่หัวดีครับ
10หัวค่ะ
ผมตอบผมแถมให้12หัวเลย คือถ้าผมยิงได้12หัวนี่คือรับเลยนะครับ
นี่
แต่ผมไม่เปลี่ยนชื่อนะบอกไว้ก่อนเลยผมไม่เปลี่ยนชื่อนะ ไม่เปลี่ยนชื่อเขาได้ไหมครับ
โมแล้วเนี่ย โอ้โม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 
บ่เปลี่ยนชื่อเขาได้บ่
ไม่ได้ค่ะไม่ให้เข้า
อ้าวเปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนชื่อเขาไม่ได้แล้วถ้าหล่อเขาได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ คืออย่างผมอ่ะหล่อเล่นเก่ง
อ่ะ รับคนที่ฝีมือไงก็รับคนที่
ก็บอกว่าหล่อเล่นเก่งไงครับเล่นเก่งไงพออยากรูปหล่อด้วยอะครับ ดองๆมาเนี่ยครับ
ตรงไหนโอ้
แต่ได้เจ้าตายได้เจ้าอ่ะ
กันหน่อยที่สุด
อุ้ยมันหัวแคน power เหลี่ยมนี่นาคือผมยังไม่ได้ตั้งให้
อะไรอย่าร้องเรียกเพื่อ
35ครับ35ได้อยู่ก็ได้อยู่เก่งอยู่คมอยู่ ผมขอเล่นสไนได้เปล่า
โอ้โหทนายทำไมอัดตัวดิ
เปิดหัวเปิดหัว อัดตัวป้าดู เดี๋ยวผมเล่นสไน
เอามาอัดตัวเอาเป้าอ่ะทนายอ่ะ
ดูเดี๋ยวผมเล่นสไน1-1ให้ดูเกมนี้อัดหัวนะครับ
โคตรโคตรเหลี่ยมอ่ะอย่าเหลี่ยม
ยังไม่ทำอะไรจะบอกว่าเหลี่ยมนะครับ
อะไรครับ ยิวทำอะไรครับ
ก็อัดหัวครับ
เฮ้ยเฮ้ยเกิดไปแล้วดูเลือดดีเห็นปะ
<laughs> แถมยาให้เอาเป้าเอาเป้าเอาเป้าเอายาเป้า มาแม่
มามามาโอเคโอเคเลือดเหลี่ยมปะเอ๊ะ ชอบเหลี่ยม อะดี เฮ้ย
ให้พันยาอะไรไม่พันยา โลภมากจริงๆนะครับทุกคนดูดิ
โอ้โห โอ้โห ตัวไม่
ทุกคน ดูดิ ให้พันยาแต่ไม่พันยานะครับแล้ววิ่งออกมาอย่างนี้ก็โดนนัดเดียวดิ
เข้าใจป่ะว่า ไม่ AW มันแรงอยู่แล้วแค่แบบบางทีเม็ดเดียวมันก็แตกอยู่แล้วป่ะ
โอ้ ลองผมบัดป่าวัดดีกว่าอย่างเงี้ยค่อยลองไม่ได้อีกครับ ผมบัด
นับหัวดีโอ้โหจบเกมก็นับหัว อ่า
เอาตื่นนะตื่นนะ อุ้ยวิววิว
วิไม่แตก
วิวกอดหมวกกอแตกนะกอแตกนะไม่ใช่หมวกแตกนะเมื่อกี้กอแตกนะ
ไม่ใช่นะ
กอแตกนะเอาอะไรมาพูด
มีระยะห่างเชียวนะ
อุ้ยดูดิดูดิ
วิ
สเต็ปหมุนตั้งไอ้บอลรู้จักเปล่ารู้จักเปล่าสเต็ปนี้นี่แบบอุ้ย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 เกิน อัดตัวนะเงี้ยอัดตัวนะ
โอ้โหพันยาแม่สงสาร
ก็แตกแล้วอ่ะทุกคน อันนี้อยู่จังหวัดอะไรนะครับผมหนึ่งหนึ่งกับหอแคนจังหวัดอะไรนะครับ
อยุธยา
เย้ไทยอยุธยาอยุธยาที่กลางหรือภาคอีสานครับ
กลางค่ะ
อ๋อเอานึกว่าแบบ อันนี้เจอกับอันดับหนึ่งภาคอีสานอยู่นะครับ โนหนึ่งภาคอีสานครับ number one ภาคอีสานแป๋มวัดดวงนะครับ
โมหรือเปล่า
หัวแคนกับลูกแคนใครตึงกว่ากันครับ
โมจะ
Power Ranger เนี่ย
ลูกแคนตึงกว่า
หูประดันเทศหัวเขาหกหัวหกหัวเวอร์จริงๆ เอาเราอยู่วงเดียวกันเหรอ
อุ้ยอ่ะดูดีทุกคน
เอา เดี๋ยวคนดูดิ
ดูทุกคนดู
ไม่อัดมาบ้านผมก่อนนะมีปืนแต่ไม่ยิงนะเอาปืนหมัดผมนะดูนะดูนะดูนะ มีปืนไม่ใช้ปืนนะครับหมัดผม
ดูดีโหรีบยิงเลยอ่ะ
ปกติผมหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นเนี่ยผมไม่พูดเยอะนะทำไม คุณพาผมเบ้าดูจังไม่เก่งเหมือนคำเบ้าเลย
พี่โมเยอะไงค่ะ
<laughs> ขี้โมเยอะไงคะขนาดขี้โมไม่รู้นะครับดังแต่ดังจะชนะนะครับ จะบอกว่าดันแต้มจะบอกว่าเดินเกมเก่งว่างั้น
พอตัวค่ะ
นี่อ่ะพอตัวตอนนี้อยู่แรงอะไรครับ
ตกมาจาก3,400ค่ะ
อ๋อตกมาจาก3มา4ไว้ถึง 6,500 เดี๋ยวค่อยมา1-1กับผมนะ คือถ้ายังไม่ถึง 6,500 ไม่ต้องมาลงแรงกับผมนะ เฮ้ยทำไมเล่นเหลือ8วะ
<laughs> ก็ยิงหัวไปอะแล้วมันไม่แตกอะ
ยิง ดีเผลอครับยิงดีเผลออย่างนี้ต้องปรับยาเลยครับยิงดีเผลอเกิน
กองพระอะไร
ผมว่า หัวแคน Power Ranger ก็เก่งอยู่ ถึงจะยังไม่ตึงเท่าวัดวังแต่ก็ตึงอยู่ครับ ว้าว มึงว่าข่อยเสียวแท้ละ
อะไรยิงพื้นฮัลโหล
เดี๋ยวหายิงพื้นมาซาด ไม่ได้ยิงพื้นนะยอดเขาเรียกว่ายอดใส่พื้นครับแต่ไม่ได้ยิงพื้นนะครับ
อ๋อ อู้ไม่แตกวะของพระเลยเนี่ย
โอ้วัดดวงครับวัดดวงครับ ปลุกเสกน้ำมันพรายอย่างดี แต่ไม่
ดูดิ
อัดตัวดิดูทุกคนดูอัดตัว
ดูดิไม่พันยาทุกคนทุกคนเขาไม่พันยาทุกคนเห็นไหม
นี่นะครับเต็มตา เต็มเอ้ยโทษทีครับผมพันยาหมดตั้งแต่เริ่มเกมแล้วนะครับ
ดูเลือด
ไท
แม่งเอ้ยเรียกมาใครจะมาตัวคนเรียกมา
ย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมเอาลูกแคนมางัดกับ Power Ranger นะครับ
ได้ค่ะ
ครับ เอาตายนะตายนะ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรแดงขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นแดงโทษทีครับขึ้นแดง
เดี๋ยว ได้หรออย่างเงี้ย
ก็ขึ้นแดงนะไม่ได้อัดตัวนะขึ้นแดงเลยนะ
โอ้โห
ก็ขึ้นแดงนะ
ไม่เคยพบเคยเจอ
ปลาเคยผมเคยเจอก็ขึ้นแดงนะ
อุ้ย ดีมาดีมาดี
เออมาดิมาได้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 จุ๊บ
ทำไรอ่ะ
แล้วเขาด้านหลังคนอื่นแล้วเปล่าครับ
อุ้ย
ยิงหัวเห็นป่ะเมื่อกี้ ขึ้นมายิงหัวนะครับ
ไม่เมื่อกี้ดูนี้อยู่ดูกล้องอยู่มันเป็นไรไม่
อ๋อเอ้ยทุกคนทำไมเมาส์ผมมันหลุดๆวะ ต้องซื้อเมาส์ใหม่นะครับอย่างนี้นี่เมาส์ค้างเลยนี่
ขี้โม้
อย่างนี้ผมตัดสายเมาส์เล่นยังได้ครับ
ตึงนะดูสกอร์ตึงนะ
นึกว่าจะตึงกว่านี้นะครับจริงๆแล้วผมตัดสายเมาส์ตอนนี้นะมันตึงเพราะว่าผมตัดสายเมาส์เล่น คือถ้าคุณอยากแบบสมศักดิ์ศรีหน่อยก็ต้องไปแบบว่าทุบหน้าจอโทรศัพท์มาหนึ่งกับ มาหนึ่งกับผมนะ มันไม่ผมจะไม่แพ้มันจะมาเสียซื่อหัวแคนวัดดวงไม่ได้แล้วครับ
กี่เขาไม่แตก
ว้า ลองเข้าหัวแต่ไม่แตกเข้าหัวมันต้องแบบผมเนี่ย
มีคลิป มีคลิป
แบบผมเนี่ยเข้าหัวจริงมีคลิปด้วย แบบนี้เขาเรียกว่าเข้าหัวจริง มีคลิปด้วยครับมีคลิปด้วยครับผม
ได้มีคลิปเหมือนกันมีคลิปเหมือนกันเออนี่
เอาก็76นะก็ damage 2,300ก็ damage 2,300เจอกับเผา ฟังดูติวะ
โอเคค่ะโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วมมือ
ขอบคุณที่อ่อนขอบคุณที่
อุ้ย